สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล คนเดิม <laughs> ไม่มีก๊อปปี้ค่ะ กับเสียงปรบมือรัวๆ เป็นอย่างไรเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมา มีใครเฮงใครปังบ้างเอ่ย พี่เป้บอกแล้วว่าอย่าให้พี่เป้ศูนย์ <laughs> ซึ่งนะคะ ก็แนวทางของพี่เป้ที่ให้เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์รูดคือรอดว่าวันศุกร์เรารอดกันนะจ๊ะศูนย์สามสามศูนย์เราเฮงปังจ้าสำหรับชุดเก่าของศูนย์ ของวันวัน วันศุกร์เนาะหลายๆคนก็ได้เห็นนะคะก็คือเด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์บอกแล้วว่าอย่าให้ศูนย์ข่อยศูนย์เพราะว่า เพราะว่าบ่ถือ แนวทางลาวของพี่เป้อะหลุดหลุดมา ก็หลายงวดอยู่เนาะ สองสามงวด <laughs> หรือจะมากกว่านั้นวะ ก็ เมื่อวันศุกร์ก็เลยรู้สึกแบบ ศูนย์คักสั่นแหละแล้วแล้วในสูตรก็มีเลขศูนย์ก็เลยแบบเออเอาศูนย์นี่แหละว่างั้นเออแล้วมันฟุก แล้วมันฟุกศูนย์มาคือศูนย์สามนะคะวันจันทร์เราไปต่อ เน้นย้ำนะจ๊ะทุกคนจ๋าว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้นคือแบบว่าไม่มีใครมาการันตีแล้วนะว่าตัวเลขที่แบบว่า แต่ละกูรูแต่ละอาจารย์เนี่ย ที่ให้ไปเนี่ยมันจะได้มันจะโดนก็คือ ใช้วิจารณญาณและดวงของใครของมันเด้อ ซึ่งวันจันทร์ที่สิบเอ็ด จันทร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแนวทางของพี่เป้นะ เด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่ค่ะเด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หกและสี่แปด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หกและสี่แปดนะคะอันนี้คือแนวทางของพี่เป้ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน รูดสี่วิ่งสี่รูดสี่รูดคือรอด หรือล่วงวะ พี่เป้ก็ไม่ได้การันตีด้วยว่ามันจะมาหรือไม่มาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แต่ พี่น้อง ซื้อ เลขหนึ่งสองสองหนึ่งไว้ด้วยนะ เพราะว่าไอ้งวดก่อนที่มันจะวันเกิดในหลวงสองแปดแปดสองกับมันก็ยังออกสองแปดแปดสองเนาะอันนี้ก็สีวันเกิดพระพันปีหลวง หนึ่งสองสองหนึ่งซื้อติดไว้น้ำแล้วก็อายุพระพันปีหลวงซื้อติดไว้น้ำเพิ่นจักปีแหละมันนี่ แต่พี่เป้ลืมว่าเพิ่นจักปีเออแต่คือวันเกิดจำได้เนาะวันแม่หนึ่งสองสองหนึ่งจักปีบัดนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเด้อว่าเพิ่นจักปีติดไว้ด้วยสำคัญเด้เออมันอยากเป็นอันแนวด้วยได้ เมื่อพี่น้องกับวันสำคัญสำคัญเนี่ยของไทยเนี่ย ขอให้โชคดี ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน และยังมีคนถามชุดสี่ตัว <laughs> บนจื้อเวลาบแคทอืมพี่เป้ชุดสี่ตัวมีอีกไหม เอามาแก้มือสิว่าซะแล้ว <laughs> เป็นแน่ได เป็นแน่ ไม่จะเอาอีกอยู่บ่ก็สร้างเนาะดูเพื่อความบันเทิงเดี๋ยวพี่แต่แต่น้องเขาก็ให้มาอยู่เดี๋ยวพี่เป้ทำคลิปให้นะคะ สำหรับหลายๆคนที่ถามหาชุดสี่ตัวว้ายตี ยอมขนาดทุกเจ้านี่กระสู่หัวส้นฟ้า <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่เป้ทำคลิปให้คลิปหน้านะคะ กับชุดสี่ตัว ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนสำหรับใครที่อยากแก้มือชุดสี่ตัวจ้ะไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ง่ายๆสั้นๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย